ใช่ผมได้
โอ้แต่ว่าสามตัวเคยได้ไหมปู่
ได้อยู่
อ่ะ
บางกันได้อันได้ตัวกลับนัว
โอ้งวดที่ผ่านมา
เออ
แปด
ได้ตัวกลับ
แปดห้าสอง
เออมันเป็นก็ที่ก็มาก็คือสองแปดสองแปดห้ากับสองห้าห้าแปดนะ
เออสองแปดห้าสองแปดห้า
เนี่ย
คือวนอยู่ในหันแต่ว่าได้มาสามตัวเลยงวดที่ผ่านมา
เนี่ยได้สามตัว
อ่าแต่ว่าเป็นสามตัวสลับเนาะปู่เนาะ
เรื่องมันสลับ
โอ้ตะกี้ไปอยู่ไสปู่สิบ่โทรหาเนี่ย
อยู่โอ้ยโทษอะไรแต่ว่ารบกวนโยมแต่ว่าเที่ยวมาโทษมาแท้แต่ว่าอยู่ละ
เอาก็บ่รู้จักเนาะคันว่ามีเด็ดๆไปนี่ผมก็สิ
มามา มาประจำตรงนี้
กระโดดแล้วตัว
คันคือว่าฝันดีฝันดีก็จังโทษคันฝันบ่ดีก็บ่โทษนะ
เอาอันนี้เป็นงวดแรกเลยพี่น้องเด้อสำหรับปู่เมืองจันทร์ที่จะลงช่องมหาเฮงครับผมทีมงานมหาเฮงเนาะ
นี่จักอยู่
อ่าแต่ว่าปู่
ได้มันขึ้นได้มันขึ้นมันมาอย่างเนาะมันมาเล่นน้ำพุ่มไปที่
โอ้เมื่อคืนนี่ได้ต้องงวดแล้ว
เอออะไรอะไรโอ้ยก็งอนฝันตั้งแต่วิทย์หลังวันที่หนึ่งออกวันที่สองก็ฝันต่อเลย
โอ้แต่ว่าสุดต้องงวดฝันต่อแล้ว
อ่า
ว่าความฝันสุฟังเนี่ยปู่
มาโค้งสุดท้ายคือคือยำนี่บอกไว้โลดหน้าบอกแกว่าปีไว้โลด
อ่ะ
เพื่อเก้าอันหกหกเจ็ดเจ็ดเด้อกับอ่านเก้าศูนย์ฟ้านะ
เอางวดสิบหกนี่บ่ปู่
เออวันที่สิบหกละหกเจ็ดเจ็ดกับเก้าศูนย์
โอ้ผู้มาบอกไปสิปู่
เวลาเลขยุ่นหน้าผากช่วงเพิ่นที่ยังคืออยู่
เรียกอยู่หน้าผากไผก่อนครับ
หน้าผากพุ่มจะที่เพิ่น
หน้าผากภูมิเจ้าที่
เออ
เพิ่นมาเฮ็ดให้เห็นบ่ครับ
เอาไว้จังไหนเพิ่นมานั่งคุยกันอยู่คือคนนี่ล่ะ
โอ้โอ้โทษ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 
นั่งคุยกันอย่างนี้แหละว่าคือคนทุกคนคุยกันนี่แหละ
โอ้
เจ้าหวยมันคือคือดีแท้เลยมานี่คือมามาดูแท้เลยว่ะที่แรกก็จะมาถาม
ครับ
ไม่ไม่ไม่ว่าโว้ยมาก็จะให้ตัวดีนะคงสื่อก็บ่ได้แต่ตัวตัวใครตัวมันได้เลยเป็นว่า
อ่ะมาบอกย่ำได้ได้แต่สามตัวสลับคือว่าสามตัวโต๊ดตั้งสิติปู
เออบ่เคยได้ถามตัวตรงๆ
อ่ะ
เป็นต่อว่านะ
ครับ